ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการบัญญัติยาง นะครับ เพื่อเปรียบเทียบบัญชีฟาร์มระหว่างการทำนาข้าว เนาะ การทำนาข้าว เก้าไร่กับการเลี้ยงปลา หนึ่งหมื่น ตัวจะแตกต่างกันอย่างไรอันดับแรกเราไปดูคลิปวิดีโอก่อนครับ อันนี้เราได้หว่านหัวอาหารแล้วก็ ทำการตักปลาในกระชังของเราออกมานะครับ ก็ตักแบบสุ่มครับก็ได้ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเนาะ มาร่วมกันปะปนกันไปเดิมทีปลาจะสีสวยกว่านี้พอดีน้ำท่วมเข้ามาทำให้น้ำใสครับปลาเลยเป็นสีดำเนาะจริงๆแล้วปลาจะสีเหลืองนะ สวยน่ารับประทาน เอาเป็นว่านับปลาดูแล้วได้สิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการชั่งน้ำหนักของปลานะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ตาชั่งเตรียมพร้อม ชั่งโดยใช้กะละมังครับ เนื่องจากว่ามือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งถ่ายก็เลยต้องใช้กะละมังใหญ่ๆเนาะ ตะกุกตะกักนิดนึงนับดูอีกทีก็ได้ครับ แต่ผมนับไว้ให้แล้วมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวตัวใหญ่ตัวเล็กปะปนกันไปครับกินอาหาร เร็วก็ตัวใหญ่กินอาหารช้าก็ตัวเล็กนะครับ ตาชั่งพร้อมครับผม อ่าตาชั่งพร้อมครับ โอเค เอาชั่งพร้อมกันเลยทั้งกะละมังแล้วก็ปลานะครับ ได้ทั้งหมดหนึ่งกิโลกับเก้าขีดครับผม หนึ่งกิโลเก้าขีด เดี๋ยวเราจะทำการเทปลาออก นะครับเพื่อ จะลบน้ำหนักว่ากะละมังน้ำหนักเท่าไหร่แล้วจะรู้ว่าน้ำหนักสุทธิของปลา นั้นเท่าไหร่กันแน่ปลาสิบเอ็ดตัวนะครับ เทออก นำกะละมังเปล่าขึ้นตาชั่งครับ ได้หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดหรือเรียกง่ายๆว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคำนวณเป็นยอด กรัมนะครับเพื่อจะได้ หน่วยที่เล็กที่สุดและจะคำนวณได้แม่นยำที่สุดนะครับ เราไปดู วิธีการคำนวณของเราเลยครับโดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เราชั่งน้ำหนักทั้งหมดนะครับทั้งปลาแล้วก็ เอ่อกะละมัง หนึ่งพัน เก้าร้อย กรัมนะครับหรือหนึ่งกิโลกับเก้าขีดลบน้ำหนักกะละมังออกครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมหรือหนึ่งกิโลหนึ่งขีด เหลือน้ำหนักปลาสิบเอ็ดตัวแปดร้อยกรัมนะครับ เอาน้ำหนักปลาแปดร้อยกรัมมาหารสิบเอ็ดตัวจะตกตัวละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง กรัมนะครับไม่ถึงขีดเนาะหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัม หลังจากนั้นเราอยากรู้ว่าถ้าปลาหนึ่งกิโลก็คือ หนึ่งพัน กรัมเนี่ยมันจะตกได้ปลากี่ตัวนะครับ เออ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง นะครับเออปลาทั้งหมดนะครับ ปรากฏว่าเราจะต้องใช้ปลาอยู่ที่สิบสามตัวครึ่ง <laughs> เกินครึ่งไปอีก สิบสามจุดเจ็ดห้า เอาเป็นว่า สิบสามจุดเจ็ดห้า เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากิโลหกสิบบาทนะครับหาร สิบสามจุดเจ็ดห้า ตัว นะครับจะตกตอนนี้ราคาปลาตัวละสี่บาทสามสิบหกสตางค์ นะครับทีนี้จะเอาสี่บาทสามสิบหกสตางค์เนี่ยไปคูณจำนวนปลาทั้งหมดที่มีอยู่ในกระชัง คือ หนึ่งหมื่น ตัวครับ นั่นก็หมายความว่าเรามีมูลค่าอยู่แล้ว สี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบหกจุดสามหก บาท นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูบัญชีฟาร์มครับผม บัญชีฟาร์ม อ่าเดี๋ยวเราจะไปออกรายงานบัญชีฟาร์มของตัวการทำนาดูก่อนนะครับผมทำบัญชีฟาร์มเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ การทำนาจะบ่งบอกเลยว่าเรามียอดการจำหน่ายข้าวเปลือกนะครับ เอ่อเป็นข้าวเปลือกแห้งเนาะ สองหมื่นกว่าบาทแล้วก็เป็นเออเออเออ ข้าวสดนะครับสองหมื่นสาม สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับคิดเป็นรายได้ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่แบ่งไปขายนะเป็นข้าวสดเนาะ แล้วข้าวที่ตากเก็บไว้กินเองมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบแปด บาทนะครับมีค่าจ้างค่าอะไรต่างๆรายได้เนาะ รวมมีรายได้จากการทำนาข้าวนะครับทุ่งกุลา สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท มาดูรายจ่ายครับ ยาวเหยียดเลยครับรายจ่ายเอาเป็นว่าไม่สาธยายครับจบที่รายจ่ายอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยแปด บาทนะครับมาดูงบกำไรขาดทุนครับเป็นอย่างไรครับสรุปครับงบกำไรขาดทุน จะเห็นว่ามีรายได้ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ต้นทุนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยแปด บาทคิดเป็น แปดสิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก มาดูกำไรขาดทุนได้กำไรที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท คิดเป็น สิบหกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ กำไรน้อยเหลือเกินครับผม ใครอยากทำนาก็ทำไปครับ <laughs> แต่การทำนาไม่ใช่ไม่ดีครับถ้ารู้จักแปรรูปจะได้รายได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ เอาล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูบัญชีฟาร์มของปลาดุก หนึ่งหมื่น ตัวครับผม เดี๋ยวออกรายงานก่อน นะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไป ไปดูตัว เอ่อ บัญชีประจำวันนะครับเมื่อกี้เรามีการคำนวณไปผมก็ลอง เอ่อจำลองเหตุการณ์ว่าเราขายปลาณวันนี้เนี่ย จะได้ สี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบหก บาท สามสิบหก สตางค์นะครับอันนี้คือลงยอดไปแล้วอันนี้ยอดยอดเทียมนะครับแต่เอามาบัญญัติยางดู ว่า สถานะของเราอยู่ในสถานะดีหรือขาดทุนนะครับหรือเท่าตัวหรือยังไงปรับแก้ยังไม่ขายก็สามารถรู้ตัวได้นี่คือข้อดีของการทำบัญชีครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะไป ออกรายงานครับเพื่อเทียบเคียงกันดูครับ ปลาดุก หนึ่งหมื่น ตัวครับผมรายงานครับปรื๊ด จะสังเกตเห็นว่ารายการขายจะขึ้นมาเลยครับว่ามีรายได้เนื่องจากมีการขายไปผมได้ขายลูกปลาไปด้วยเนาะนิดหน่อยก็เป็นรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ครับมาดูค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่าย สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทครับ เอ่อตรงนี้มีข้อ ให้ดูนิดนึงจริงๆการลงทุนของกระชังปลานะครับรายการที่สามตรงนี้เนาะ เอ่อสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราลงเป็นค่าเสื่อมไว้นะครับว่ากระชังปลาจะมีอายุได้ สองปีครับก็คือ รอบการผลิตเราจะผลิตปีหนึ่งสองรอบก็คือสี่รอบการผลิตอันนี้คือหารสี่แล้วเหลืออยู่เท่านี้นะครับ คำนวณแล้วค่าเสื่อมเนาะ มาดูสรุปผลกำไรขาดทุนเป็นอย่างไรครับ รายได้ สี่หมื่น นี่ข้างล่างเลยเนาะดูกราฟดูตารางด้วยก็ดีครับรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาดูต้นทุนค่าใช้จ่ายณเวลานี้ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ห้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งบกำไรขาดทุนเป็นยังไงครับ ได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่บาทแปดสิบหกสตางค์คิดเป็น สี่สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตเห็นว่าการทำกระชังปลาเพียงแค่หกกระชังเท่ากับการทำนา เอ่อมากได้มากกว่าการทำนาสิบไร่หรือเก้าไร่จริงๆครับ เอามายืนยันแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวยังไงถึงวันเก็บเกี่ยวผลผลิตจะ มาพาชมบัญชีฟาร์มอย่างแท้จริงอีกทีหนึ่ง นี่พูดถึงว่าปลาที่ขายไม่ได้แปรรูปเป็นปลาแดดเดียวนะถ้าแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวจะมากกว่านี้ครับซึ่งเราจะจำหน่ายทั้ง เอ่อเป็นจำหน่ายสดแล้วก็แปรรูป ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ตั้งใจรับชมรับฟังครับหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ